หายไปไหนกันหมดวะ อ้าวเฮ้ยหล่น อืมเอ้ย เช้าแล้วเหรอ เฮ้ย อะไร ถ้าเราทำอย่างนี้ได้แล้วก็ เฮ้ยเกิดเรื่อง
เฮ้ยโป๊ต ทำข้อ A ข้อ B นะ เออทำให้เสร็จวันนี้นะเว้ย
เฮ้ยกล้องทำงานเสร็จยังวะ เอาเฮ้ยโป๊ต
อ้าวโป๊ต
ทำไมไม่งานเลยวะ ทำอะไรอยู่เนี่ย เออรีบๆทำหน่อยนะทำเสร็จแล้วกลับไปให้เรื่องนะ
เออเออ เอาเฮ้ยขยะ ใครมาทิ้งไว้เนี่ย นี่ก็ด้วยโอ้โหไม่ไหวเลย สกปรก อืม อ้าวถุงขยะพอดีเลย เก็บไปทิ้งดีกว่า เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ยกล้อง ซื้ออะไรมากินบ้างวะ
แป๊บซี่เนี่ย
เฮ้ยแป๊บนึงคุยโทรศัพท์กับแม่ก่อน
อืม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 
แม่ขอตังค์สองแสน
มันชอบอะไร
เอ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยแม่ไม่ให้เหรอ เฮ้ยเพี้ยนเพี้ยนดูนี่นะเฮ้ย เฮ้ย
มันต้องอย่างนี้เอ้ย
เฮ้ยไปเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง
ไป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 
ไม่ไหวแล้วนะ กล้องต้นรู้ไหมทิ้งขยะแบบเนี้ยเกิดผลเสียอะไรบ้าง
ยังไงอ่ะไหนลองมาคุยกันดิ
เออ มาแล้ว
อยากรู้ไหมอ่ะเป็นไงนี่นี่ดูนี่
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสัก
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ผิดผิดดูใหม่ดูใหม่
เฮ้ยเกินไป เฮ้ยงั้นเราไปยุโรกกันเถอะไป ไป
ก้อง ต้น เรามีอะไรจะบอกนายอ่ะ
ฮะ
ฮะ
อะไร เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยพี่หลงว่าเฮ้ยจะไม่หมดแล้วว่ะทำอะไรอยู่น่ะ
ช่วยกันทิ้งขยะให้ลงถังด้วยนะครับ
ไม่นับให้กูเลยเหรอ
มองน้ำ
มึงช่วยกันถ่ายเลยกูก็ไม่รู้ว่า
สองหนึ่งเดิน
กูหลุดขำอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หลุดตั้งแต่ไอ้เหี้ยโดนตายหรอไปแล้วแหละ
มึงก็เอง สามสองหนึ่ง action กูจะเห็นไหมเนี่ย
ไม่ปิดตู้เหรอ
ตัด พักกูซะ
สองหนึ่ง action
ยิ้มไปได้นะ ไอ้ต้นไอ้ต้น ว่ายิ้มไปได้นะ
หนึ่ง
เออไม่ถูก เอาใหม่กูยิ้มกูหลุดขำกูแขนขึ้นมาเมื่อกี้ยังไม่มาเลย ไอ้ต้นมากินดีกว่า
สองหนึ่ง action
เฮ้ยแม่งเอ้ยงาน ก็ได้จริงเลย งานนี้ไม่ใช้อย่างงี้นะเว้ยเออเนี่ยทำอย่างเงี้ย เออเฮ้ยถูกแล้วถูกแล้ว เนี่ย
ปิดมัน ปิดมัน ปิด
เฮ้ยบอส
แล้วก็นิ่งๆไว้เอาเหี้ย
บอส บอส เฮ้ย
โปรเซอร์สะดุ้ง
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเรามา
เหี้ยของมึงเนี่ย
เมื่อไหร่มึงจะเมื่อไหร่มึงจะเปิด
ไม่ใช่
ตะกี้กูต้องนิ่งใช่ไหมนิ่งนิ่งกัน
นี่ก่อนสัก
ชักเลย
เดี๋ยวกูบอกแล้วมึงก็ทำอื้อ
หนึ่งครั้งสองครั้งพอครั้งที่สามก็เฮ้ยไม่ไม่ใช่
ห้าห้าห้า action
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ผิดผิดเหรอ
เออห้าสี่สามสองศูนย์ เบ
มันนี่เลยอะ
กูก็ศูนย์กูก็ไม่พูดเออกูลืม กูก็รอ action ไปเถอะ
อ่าใหม่ใหม่ หนึ่ง action
มันก็ไม่ cut สักที